ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวตามตัวเลขนะครับ อาจารย์จะ จุด
ครับ
ขอเลขขอพรอาจารย์ จะเลข พี่ไข่ท่านไข่นะครับพี่ไข่ท่านไข่
อันนี้
อาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
โอ้ วันนี้มาไหว้
อ๋อ
ท่านไข่ด้วย
ครับผมพอดีนั่งนะเขาบอกว่าเขาให้หวยนะครับ
โอ
ผมก็เลยมานี่เอาครับ
้ เสียมเซียว
ครับเซียมซีเอาครับ
ตัวไหนกันอาจารย์เนี่ยตัวหนึ่ง
111ครับ
โอ้หนึ่งสามตัวเลยบอก
ครับ
โอ้ทำไม อาจารย์ชอบเลขเบิ้ลทำไมมามีหนึ่งหนึ่งอีก
ครับนั่นแหละเมื่อกี้ก็
สาธุสาธุ
มานะครับ สัมผัสวิญญาณเมื่อกี้ครับไปบอก
สัมผัสได้บอก
ครับสัมผัสอยู่กับไอ้ใครนี่ครับ
โอ้แต่ที่นี่ก็มีคนถูกเยอะนะเกือบทุกงวดจริงๆด้วยนะ
ครับ ก็เลยว่ามาเซียมซีว่าให้ตัวไหนก็ให้ก็ดึงออกมาให้
ให้ก็ดึงออกมา
ครับ
สาธุ
ได้หนึ่ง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 สามตัวเลย
ครับผม
โอ
ฉัน
้
เบิ้ลแน่นอนเลยครับงวดนี้
เบิ้ลแน่นอนไงก็เบิ้ลนะงวดนี้
ซื้อลอตเตอรี่แล้ว911 พอดี
ครับผม อันนี้ก็เอาครับตามเจ้าไข่นะครับ
ใครถือโทรศัพท์พระครูวินัย
อาจารย์สัมผัสได้
ครับ
ธร
โอ้นะครับ
ช่วย
หนึ่ง
อันนี้
นำมา
หนึ่งหนึ่ง
ก็เป็นเลขไข่ที่วัดนี่นะครับ
ถวายพระครูด้วย ที่ถ่ายรูปเอาไปถ่ายรูป
เล ขพี่ไข่ท่าน
ครับอันนี้เลขที่ไข่ครับ
โทรศัพท์พระครูวินัยธร
อ๋อไม่ใช่เลขปู่เนาะ
น้องตันติสาโร
ครับผมอันนี้เลขเป็นไข่กุมารเขาบอกว่าเขาให้นะครับผมก็เลยมาเสียมซีให้นะครับ
เอามาถวายพระครูคืนด้วยนะเอาไปถ่ายรูปแล้วเอามาคืนด้วย
เสียมสีมีจุดทูบไหม
ครับจุดครับ
อย่าเผลอใส่ย่ามไปนะ
จุดได้เลขตัวไหนครับของอาจารย์จุด
ไม่อันนี้ผมจุดแค่บอกแต่ไม่ได้จุดครับมันมีธูปให้จุด
พระครู
แต่
อ๋อ
สลัด
เขาบอกว่าให้เอาไม้นี่
เกก
อ๋อสาธุสาธุ
เขย่าครับ
อ๋อ
ก็เรียงให้ครับ1 1 1 1
111เลย
ครับผม
ครับนี่อาจารย์จะมาที่วัดพระใหญ่บัวเชษนะครับคุณผู้ชมนะครับ อาจารย์ท่านสัมผัสได้นะ สัมผัสถึงความรู้สึกยังไงอาจารย์นะ
เราสัมผัสมันก็จะเห็นแบบเป็นภาพเข้ามาเลยครับ
อ๋อเป็น
มาสะกิดบอกก็กระซิบว่าให้หวยครับ งวดวันที่ 1นี่นะครับ เขาก็มาบอกว่าให้หวยผมก็เลยเดินมาก็จุดธูปเรียกเขาครับ
ญาติโย
ว่าให้อะไรครับว่าจะให้แบบไหนเขาก็เลยบอกว่าให้มาเคาะไม้เอาเดี๋ยวเขาดึงให้
ม สำหรับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่โยมได้
เขาดึงให้เลย
ครับ
ร่วมด้วยช่วยกัน
ก็ดึงมาให้เลขนี้เลยครับ 1 3 ตัวครับ
งานจะสำเร็จเสร็จสรรพเรียบร้อยได้
หนึ่งสามตัวเลย
ครับผม
โอ้ยเนาะ
โยมต้องดูแลความสะอาดด้วยนะโยมนะ
ไม่น่าเชื่อหนึ่งสามตัวอาจารย์บอกล่วงหน้าแล้วว่า4
ช่วยเก็บ
4 4เลขเบิ้ล
ครับถ้า4ถ้าพูดตามความเป็นจริง 4มันก็ตีเป็น1 1ก็ตีเป็น4
เขาเรียกว่าเศษขยะ เศษขยะที่ญาติโยมได้มา
ตีเป็นสี่
ครับ4ก็ตีเป็น 1ได้ครับ
ในวันนี้
โอ
คณะ
้
ถ้าเล่นหวยก็จะเป็นนี้ครับ4 เป็น
ผู้ทำงานก็ช่วยดูแลหน่อยเนาะ
1 1 เป็น4ครับ
เมื่อ มาช่วยกันดูแลแล้ว
อันนี้เอาตามโชคที่กุมารให้เองนะครับนี่
สิ่งที่หลวงพ่อที่อยู่
พี่กำมานให้นะครับ
ครับอันนี้เป็นกุมารเจ้าไข่ครับเป็นคนให้เองครับ
ตรงนี้ท่านก็จะได้สบายอกสบายใจ
สองนะงวดนี้ที่หนึ่งไม่ได้แล้วไม่เอาที่สองสองใบ
ท่านใดที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารที่มัวแต่วิ่ง
ก็เพราะอาจารย์มาสัมผัสอยู่ตั้งนานเนาะเมื่อกี้นี้นะอยู่แถวแถวกับพี่ไข่
ครับ
ช่วยการช่วยงานตรงนั้นตรง
ท่านไข่เนาะ
ก็เลยว่าจะมาเอาแล้วครับแต่ว่าเขาว่ายังกินทำพิธีอยู่
นี้ จนลืมทานข้าวก็ เรียนเชิญเจริญพ้รหลัง
โอ
ก็เลยมาเมื่อกี้ว่า
ครัวนะทานข้าว
นั่งอยู่นะเขาก็เลยว่าทำพิธีกินอิ่มแล้ว
นะ แม้กระทั่ง
ก็เลยว่าให้มันดึงเอาครับว่าเขาให้หวยงวดวันที่ 1ก็เลยมาเซียมซีให้นะครับ
คนขายลอตเตอรี่นะไปทาน ข้าวก่อนนะสาธ
ขอเป็นแนวทาง
ุ
เป็นแนวทางนะครับ
โอ้โห
ครับ
อืม
วันนี้ทั่วถึงทั่วถึง
เซียมซีมาตกสองไม้บ่อาจารย์
ตกสองไม้ครับตกคู่กันครับ
ตกคู่กันเลยบ่
อืม
ครับผม
หนึ่งสามตัวเนาะ
โยมแม่จะพาไปไหนเนี่ย
ครับผมหนึ่งสามตัวครับ
อ้าว
หนึ่งสามตัว
ครับผม
เดี๋ยวมาใช่ไหม
มันตกมาคู่กันครับ
อ๋อ อ้าวแล้วไปที่ไหน
เหลือเชื่อเนาะ
ไปตรงไหน
ครับ
อาจารย์อธิษฐานว่ายังไงเนาะอาจารย์
นี่นะครับ
ไม่ผมเลยอธิว่ามาบอกผมเลยว่าอธิษฐานบอกเขาว่าถ้าให้หวยงวดวันที่หนึ่งก็ให้ดึงไม้เนี่ยออกมา ให้มันตกมาเลยครับว่าตกแค่สองไม้ก็พอ
อืม อ๋อ
ครับผม แล้วมันก็ตกมาคู่กันเลยครับ
อาจารย์ อืม
นะครับเป็น
หนึ่งไม่ใช่จะเป็นเลขเจ็ดก็ได้บ่อาจารย์
เจ็ดเอ้ย
ไอ้นี้ก็ไม่รู้เลยครับ
เจ็ด
เพราะว่าหนึ่งกับเจ็ด
อ๋อ
ปิดบอ
ตัวเดียวกันเนาะอาจารย์
1331ครับ
1331
13ตัวไง
หนึ่งสามตัวอ๋อหนึ่ง
ใช่หนึ่งสามสามหนึ่งก็ได้
ใช่
อืม
เจ็ดสามตัวก็ได้
ครับผมซี่ก็ได้ครับ
หนึ่งสามตัวใช่สี่ก็ได้เนาะ
ครับผม
เพราะว่าเป็นคู่
ปิดแล้วค่ะ
บ่อยครั้งที่อาจารย์จะมา ออกนอกพื้นที่เนาะมาแบบนี้มาสัมผัสได้เนาะ
ครับผม
สัมผัสได้จริงๆเนาะอาจารย์ไอ้
ครับก็ไม่สัมผัสได้ครับเพราะว่าผมก็เห็นประจำนะครับ
พริกท่านไข่นะ อืม ส่วนมากเลขเขาจะตรงไหมครับท่านไข่เนี่ย
ถ้าเขาบอกว่าให้เลขไหนก็เป็นเลขนั้นนะครับ ตามเขาให้ครับ
อ๋ออ๋อแต่ว่าจุดบรรทัดนี่ไม่มีเลยไม่มีตัวเลขเลย
อะไรนะครับ
จุดบรรทัดเมื่อเช้านี้เขาว่าไม่มีตัวเลขเลย หาดูแล้วไม่มีเลย
ไม่มีเลยบ่
ยังไงจุดบรรทัดยังไงครับ
ไม่มี จุดบรรทัด
ประทัดประทัดประทัดจุดประทัดอะกี่นัดไม่รู้
ไหว้ท่านไข่น่ะ กี่นัดไม่รู้แต่ไม่มีตัวเลขเลย
จุดประทัดเมื่อเช้า อ๋อไม่มีตอนแรกเลยบ่
ตัวเลขไม่มีเลย
เขาบอกว่าระเบิดหมดเลยครับ
ครับ
ระเบิดหมดเลย
เขาไม่ให้ครับ
โอ้โอ
เขาไม่ให้
้เขาไม่ให้นะ
อ๋อแต่อันนี้ผมนั่งอยู่ตั้งแต่เมื่อเช้าครับเข้ามา แต่เห็นอยู่ครับ เป็นผู้ชายสูงๆประมาณนี้ครับ
อ๋อ
ผิวด
โอ
อ๋อก็คือ
้
ำครับคือเขาออกมาให้เห็นตั้งแต่ผมไปนั่งตรงนั้นนะครับแล้วเขาก็ไปบอกตอนที่ผมนั่งอยู่ตรงนั้น
ท่านไข่ โอ้
เห็นอาจารย์
เขาบอกว่าเขาให้หวย
นั่งอยู่นะ
งวดเนี้ยว่าให้ผมมาเอา ผมก็เลยบอกว่าจะเอาอะไรเดี๋ยวก็รอพิธีเสร็จก่อนเดี๋ยวเข้ามา เลยนั่งตรงนั้นเสร็จก็ไปกระซิบบอกอีก
อืม อืม
ก็เลยเดินมาเนี่ยครับ มาจุดธูปบอกเขา
จ้า จุดกี่ดอกคะอาจารย์
ผมจุดดอกเดียวครับ ครับผมเรียกกุมารผมจุดแต่ดอกเดียวครับ
จุดดอกเดียว อ๋อ
แต่จุดกุมารก็จุดดอกเดียวก็ต้องใช้คาถาเรียกกุมารครับ
อ
อ๋อจ้า
แต่มันจะไม่ใช่คาถานี่ครับถ้ากุมารผมก็จะท่องอยู่กุมารังกุมารังอุติอุนิอตาพุทโธครับ
ืม
ก็จะดึงเขาเรียกเข้ามา
อืม
โอ
ไม่ว่าจะเป็นกุ
จ้า
้
มารที่อื่นที่ใดครับ พวกล่องลอยมันก็จะเรียกมาเพราะมันจะมาทันทีเลย
อ๋อ มีคาถาเรียก
จ้า
เรียกว่ายังไงนะครับอาจารย์
เอาคาถามันก็ท่องว่ากุมารังกุมารินังอุติอุนิอะตะพุทโธครับ
อ๋อ
วันนี้คาถาเรียกกุมาร
ครับ อันนี้จะเป็นคาถาเรียกกุมารครับ
แต่คาถาเรียกท่านไข่เนี่ยมีไหมอาจารย์
ก็คือรวมเลยครับ
รวมหมดเลย
รวมเลย
ขอแค่เป็นกุมารล่องลอยหรือที่อื่นต่างๆตามสถานที่เรียกปุ๊บเขาจะออกมาเลยครับ
อ๋อ
ครับ
ถ้าเป็นพวกเจ้าที่อยู่
อืม
ถ้าท่องตัวนี้ก็เป็นหุ่นอยู่ตรงนี้เขาก็จะออกมาให้เห็นครับ ว่าจะเป็นกุมารที่นี่ครับ
จ้า
โอ้ต้องท่องจำ
ครับ ถ้าเขาให้หวยมันก็จะให้เขาก็จะให้เองครับ
อืม แล้วก็อาจารย์ก็เห็นเลยเนาะ
ครับผมอันนี้ก็เอาไปเสี่ยงนะครับแต่เลขสวยอยู่นะครับ 11ครับผม
11ก็ไปตีเอาเด้อเนาะ แบ่งเอานะครับ11อาจจะเป็น7ก็ได้หรืออาจจะเป็น31ก็ได้1 3ตัว นะครับแต่มีไม้อยู่2อันด้วยโอมา
มาอยู่2อันครับ
แต่ในเลขของอาจารย์จริงๆที่ผ่านมาก็คือได้44นะครับชอบแต่ว่าเลขเบิ้ลมาแน่นอน
ครับ ครับผม
จ้ะ โอ
อันนี้ก็เข้าเบิ้ลอีกก็น่าจะมาเบิ้ลนะครับ
้ อาจจะมาเบิ้ลนะครับ
มันยังไม่มาเลยเนาะ
เบิ้ลยังไม่มา
ครับผม
เอ๊ะเจนเซียมซี
สาธุ
อันนี้เซียมซีของกุมารสาธุเด้อ ให้ออกมาเด้อ
ให้ออกมาเลขนี้เนาะอาจารย์
ครับเลขนี้เลยนะ
ไม่ไปไหนหรอก
ตามโชคลาภ ของกุมารเจ้าไข่
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวตามตัวเลขนะครับอาจารย์จะ จุด
ครับ
ขอเลขขอพรอาจารย์ จะเลข พี่ไข่ท่านไข่นะครับพี่ไข่ท่านไข่ อาจารย์ครับสวัสดีครับ โอ้
ครับผม
วันนี้มาไหว้
อ๋อ
ท่านไข่ด้วย
ครับผมพอดีนั่งนะเขาบอกว่าเขาให้หวยนะครับ
โอ
ผมก็เลยมานี่เอาครับ
้ เสียมเซียว
ครับเซียมซีเอาครับ
ตัวไหนกันอาจารย์เนี่ยตัวหนึ่ง
111ครับ
โอ้หนึ่งสามตัวเลยบอก
ครับ
โอ้ทำไม อาจารย์ชอบเลขเบิ้ลทำไมมามี11อีก
ครับนั่นแหละเมื่อกี้ก็
สาธุสาธุ
มานะครับ สัมผัสวิญญาณกี้ครับไปบอก
สัมผัสได้บอก
ครับสัมผัสอยู่กับไอ้ใครนี่ครับ
โอ้แต่ที่นี่ก็มีคนถูกเยอะนะเกือบทุกงวดจริงๆด้วยนะ
ครับ ก็เลยว่ามาเซียมซีว่าให้ตัวไหนก็ให้ก็ดึงออกมาให้
ให้ก็ดึงออกมา
ครับ
สาธุ
ได้1111 3ตัวเลย
ครับผม
โอ
ฉัน
้
เบิ้ลแน่นอนเลยครับ
เบิ้ลแน่นอนไงก็เบิ้ลนะงวดนี้
ซื้อลอตเตอรี่แล้ว911 พอดี
ครับผม อันนี้ก็เอาครับตามเจ้าไข่นะครับ
ใครถือโทรศัพท์พระครูวินัย
อาจารย์สัมผัสได้
ครับ
ธร
โอ้นะครับ
ช่วย นำมา
อันนี้ก็
111
ถวายพระครูด้วย
เป็นเลขไข่ที่วัดนี่นะครับ
ที่ถ่ายรูปเอาไปถ่ายรูป
เลขพี่ไข่
ครับอันนี้เลขที่ไข่ครับ
ท่าน
โทรศัพท์พระครูวินัยธร
อ๋อไม่ใช่เลขปู่เนาะ
มานพตันติสาโร
ครับผมอันนี้เลขเป็นไข่กุมารเขาบอกว่าเขาให้นะครับผมก็เลยมาเสียบซีให้นะครับ
เอามาถวายพระครูคืนด้วยนะเอาไปถ่ายรูปแล้วเอามาคืนด้วย
เสียมสีมีจุดทูบไหม
ครับจุดครับ
<laughs> อย่าเผลอใส่ย่ามไปนะ
จุดได้เลขตัวไหนครับของอาจารย์จุด
ไม่อันนี้ผมจุดแค่บอกแต่ไม่ได้จุดครับมันมีธูปให้จุด
พระครู
แต่
อ๋อโอเค
สลัก
เขาบอกว่าให้เอาไม้นี่เขย่าครับ
อ๋อสาธุสาธุ
อ๋อ
ก็เรียงให้ครับ111นี่
111เลย
ครับผม
ครับนี่อาจารย์จะมาที่วัดพระใหญ่บัวเชษนะครับคุณผู้ชมนะครับ อาจารย์ท่านสัมผัสได้นะ สัมผัสถึงความรู้สึกยังไงอาจารย์นะ
เราสัมผัสมันก็จะเห็นแบบเป็นภาพเข้ามาเลยครับ
อ๋อเป็น
มาสะกิดบอกก็กระซิบว่าให้หวยครับ งวดวันที่1นี่นะครับ เขาก็มาบอกว่าให้หวยผมก็เลยเดินมาก็จุดธูปเรียกเขาครับ
ญาติโย
ว่าให้อะไรครับว่าจะให้แบบไหนเขาก็เลยบอกว่าให้มาเคาะไม้เอาเดี๋ยวเขาดึงให้
ม สำหรับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่โยมได้
เขาดึงให้เลย
ครับ
ร่วมด้วยช่วยกัน
ก็ดึงมาให้เลขนี้เลยครับ 1 3 ตัวครับ
งานจะสำเร็จเสร็จสรรพเรียบร้อยได้
1 3 ตัวเลย
ครับผม
โอ้ยเนาะ
โยมต้องดูแลความสะอาดด้วยนะโยมนะ
ไม่น่าเชื่อ1 3ตัวอาจารย์บอกล่วงหน้าแล้วว่า4
ช่วยเก็บ
4 4เลขเบิ้ล
ครับถ้าสี่ถ้าพูดตามความเป็นจริงสี่มันก็ตีเป็นหนึ่งหนึ่งก็ตีเป็นสี่
เขาเรียกว่าเศษขยะ เศษขยะที่ญาติโยมได้มา
ตีเป็น 4
ครับสี่ก็ตีเป็นหนึ่งได้ครับ
ในวันนี้
โอ
คณะ
้
ถ้าเล่นหวยก็จะเป็นนี้ครับสี่เป็นหนึ่งหนึ่งเป็นสี่ครับ
ผู้ทำงานก็ช่วยดูแลหน่อยเนาะ เมื่อ มาช่วยกันดูแลแล้ว
อันนี้เอาตามโชคที่กุมารให้เองเลยครับนี่
สิ่งที่หลวงพ่อ
พี่กำมานให้นะครับ
ครับอันนี้เป็นกุมารเจ้าไข่ครับเป็นคนให้เองครับ
ตรงนี้ท่านก็จะได้สบายอกสบายใจ
ที่สองนะงวดนี้ที่หนึ่งไม่ได้แล้วไม่เอาที่สองสองใบ
ท่านใดที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารที่มัวแต่วิ่ง
ก็เพราะอาจารย์มาสัมผัสอยู่ตั้งนานเราเมื่อกี้นี้นะอยู่แถวแถวกับพี่ไข่
ครับ
ช่วยการช่วยงานตรงนั้นตรง
ท่านไข่เนาะ
ก็เลยว่าจะมาเอาแล้วครับแต่ว่าเขาว่ายังกินทำพิธีอยู่
นี้ จนลืมทานข้าวก็ เรียนเชิญเจริญพ้รหลัง
โอ
ก็เลยมาเมื่อกี้ว่า
ครัวนะทานข้าว
นั่งอยู่นะเขาก็เลยว่าทำพิธีกินอิ่มแล้ว
นะ แม้กระทั่ง
ก็เลยว่าให้มันดึงเอาครับว่าเขาให้หวยงวดวันที่หนึ่ง
คนขายลอตเตอรี่นะไปทาน
ก็เลยมาเซียมซีให้นะครับ
ข้าวกันนะสาธ
ขอเป็นแนวทาง
ุ
เป็นแนวทางนะครับ
โอ้โห
ครับ
วันนี้ทั่วถึงทั่วถึง
เซียมซีมาตกสองไม้บ่อาจารย์
ตกสองไม้ครับ
เบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังนะครับอ่ะเอาดูชัดๆอาจารย์เบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังครับจัดเลยเลยซีซีนะครับมายอมเลยเนาะ
เอาเลขคู่ครับ ครับ อ๋อ ก็มาได้สักพักแล้วครับ
มีอะไรบ้างอาจารย์ที่อาจารย์ชอบ
ผมชอบเบิ้ลไหนซีซีเนี่ย
เบิ้ลซีซี
ครับ
มา100%มาอาจารย์ซีนี่มั่นใจมาก
แต่มันเลขคู่นะครับแต่เหมือนว่ามันน่าจะมาครับ
มัน คู่น่าจะมาถ้ามากันนี้ไม่พ้นซีซีกับ55เนี่ย โอ้
ไม่รู้เลย
โอ้แต่อาจารย์มันจะเฉียด
เรียกเท่ากันนะครับ
จ้า
ครับ